ครับ สวัสดีครับนักศึกษาครับ เมื่อวานที่เราได้ วิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยนะครับ จนปรากฏตาราง descriptive statistic ขึ้นมาตารางนี้นะครับ ตารางนี้นะครับ หาค่าความ พึงพอใจรวมต่อบทเรียนสำเร็จรูปนะครับ เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับเราก็จะเอาตัวเลขพวกนี้นะครับ ค่า mean ค่า mean คือค่า x bar นะครับ standard deviation เนี่ย ไปลงในตารางก่อนที่จะไปลงในตารางเราลองมาทบทวนใน บทที่ 4 ก่อนครับ ลองดูทบทวนดูนะครับ ลองมาดู นะครับ ในบทที่ 4 ส่วนใหญ่แล้วนะครับ รูปแบบมาตรฐานของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นั้น จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นรูปแบบมาตรฐานเลยนะครับ ยกตัวอย่าง เรื่องนี้นะครับ บทที่ 4 ก็จะขึ้นบทที่ 4 แล้วก็มีคำว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การวิจัยและพัฒนาบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องปฏิกิริยาเคมี ในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถ้าเป็นของนักศึกษาก็เป็นเรื่องของนักศึกษาที่จะไปทำนะครับ เรื่องใดที่นักศึกษาเลือกมาก็เติมลงไปแค่นั้นเอง นะครับ ผู้วิจัยได้นำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ 1. ต้องมีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ 2. ต้องมีขั้นตอนการเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล 3. ต้องมีผลการวิเคราะห์ข้อมูลให้ผู้อ่านวิจัยนะครับ ผู้อ่านงานวิจัยนั้นได้ดูนะครับ ต่อไปครับ เริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ผู้วิจัย ได้ค้นคว้าได้กำหนดสัญลักษณ์นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันในการแปลความหมายก็จะมีค่า x bar เท่ากับแทนด้วยคะแนนเฉลี่ยหรือค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ SD แทนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน sum x เป็นผลรวมของข้อมูล แล้วก็มี sum d sum d square มี n คือกลุ่มตัวอย่างที่สำคัญคือมี ei นะครับ ดัชนีประสิทธิผล e1 ประสิทธิภาพของกระบวนการและ e2 ประสิทธิภาพของผลลัพธ์ โดยทั่วไปก็จะมีการนำเสนอสัญลักษณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ลักษณะ แบบนี้แหละครับ ต่อไปครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนในการเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล ก็จะแบ่งเป็น 4 ตอนครับ โดยทั่วไปมาตรฐานก็จะแบ่งเป็น 4 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 ก็คือวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องปฏิกิริยาเคมี ในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ส่วนงานวิจัยนักศึกษาชื่ออะไรก็เติมลงไป ที่โรงเรียนแห่งไหน โรงเรียนที่นักศึกษาไปฝึกสอน โรงเรียนที่นักศึกษาไปบรรจุรับราชการเป็นคุณครู นี่คืองานประจำของพวกเรานะครับ ของคนที่เป็นคุณครูนะครับ เห็นไหมก็ตามเกณฑ์ 80-80 อันนี้นักศึกษาทำได้อยู่แล้วนะครับ วิเคราะห์ค่าดัชนีประสิทธิผลก็คือค่า EI อันนี้นักศึกษาได้ผ่านการทำแบบฝึกหัดแล้วทั้ง E1 E2 EI ตอน 1 ตอน 2 แม้กระทั่งตอนที่ 3 นะครับ เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รู้ก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปนักศึกษาก็ได้ทำ paired sample t-test ส่งงานมาให้อาจารย์แล้วนะครับทำไมจะต้องทำให้นักศึกษาฝึกทำตรงนี้คือทั้งตอน 1 ตอน 2 ตอน 3 คือหัวใจสำคัญของงานวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะครับ มาถึงตอนที่ 4 จากคลิปเมื่อวานนะครับ ก็คือวิเคราะห์ความพึงพอใจนักเรียนที่มีต่อบทเรียนสำเร็จรูป อันนี้ก็สำคัญ เราอยากจะรู้ว่านักเรียนที่เรียนกับเรานั้นเขาพึงพอใจต่อสื่อการสอนนวัตกรรมการสอนที่เราส่งผ่านไปให้นักเรียนนั้น มีพึงพอใจอยู่ระดับไหน และเราควรจะปรับปรุงสื่อการสอนนวัตกรรมเราตรงไหนบ้าง อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ อันนี้วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตอนที่ 4 วิเคราะห์ความพึงพอใจนะครับ เอาตัวเลขตรงไหนมาลงในตารางนะครับ ดูครับ ไอ้ตารางนี้อยู่ภาคผนวกนะครับ นักศึกษาทุกกลุ่มทุกท่าน ต้องมีตารางวิเคราะห์ ค่าความพึงพอใจหรือ descriptive statistics ทุกกลุ่มต้องอยู่ในภาคผนวกนะครับ อันนี้ยกมาเป็นตัวอย่างไม่ได้อยู่ในบทที่ 4 นะครับ แต่ยกว่า ไอ้ตรงเนี้ยนักศึกษาต้องปริ้นสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้ว 5 บทแล้วนะครับ ก็แค่ไปเพิ่ม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ทั้งค่าอะไร ค่า paired sample t-test แล้วก็ค่า descriptive statistics นะครับ มาไว้ในภาคผนวกนะครับด้วยนะครับ ภาคผนวกกเป็นแบบสอบถาม ภาคผนวกขอก็คือ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เป็นตาราง output นั่นเองนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ x bar นะ แล้วก็ x bar ข้อความข้อที่ 1 นะครับ 4.40 SD 0.50 เอาไปลงตารางนะครับ ก็ลงไปให้ครบ 20 ข้อจนถึงพึงพอใจรวม 4.27 แล้วก็ SD 0.51 นะครับ 8 ก็ปัดมานะครับ มาจุด50 เห็นไหมจุด5088 ก็เกิน 5 ก็ปัดมาเป็นจุด51 ก็ไปลงในตารางครับนักศึกษาครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะอ่ะเราก็มาลงตารางกันนะครับ ตอนที่ 4 ก็เขียนหัวเลยว่า ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องจุดๆๆว่าไป เรามีตารางค่าเฉลี่ยนะครับ เรียบร้อยนะก็ใส่ลงไปเลยหลายข้อ 20 ข้อ เอาข้อจากแบบสอบถามมาใส่นะครับ เราก็เป็น x bar 4.4 0.50 แล้วก็เติมระดับความพึงพอใจเข้าไปนะครับ มาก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 ที่สุดอ่ะไอ้มาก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 ที่สุดนี่ เอามายังไงนะครับ เอามาอย่างนี้ครับ เอามาอย่างนี้อ่ะดูต่อไปนี่ครบ 20 ข้อนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ การกำหนดเกณฑ์แปลผลค่าเฉลี่ยความพึงพอใจนั้นต้องอยู่ในบทที่ 3 นะครับ เราต้องบอกเลยว่าแบบสอบถามของเราเป็น Likert scale แล้วก็มีเกณฑ์การแปลผลค่าความเฉลี่ยไอ้ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจดังนี้เห็นไหมครับ งานนี้เขาใช้ของอาจารย์บุญชมศรีสะอาดนะครับ ปี 2545 หน้า 67 นะครับ ก็มีค่าเฉลี่ย 4.51 ถึง 5.0 เป็นพึงพอใจมากที่สุด นะครับ 3.51 ถึง 4.50 พึงพอใจมากนะครับ เราเอาเกณฑ์ตรงนี้ไปเติมอยู่นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ข้อ 10 คือ 4.55 แสดงว่าพึงพอใจมากที่สุดนะครับ เมื่อทำตารางเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องแปลผลใต้ตารางนะครับ แปลผลใต้ตารางนี่คือรูปแบบมาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแปลผลลักษณะนี้นะครับ จากตารางที่ 4 จุดเท่าไหร่ 4.4 4.5 แล้วแต่เนาะงานของนักศึกษา พบว่านักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียน ในภาพรวมมีความพึงพอใจโดยรวมเอาตัวสุดท้ายเลยนะครับ อยู่ในระดับมาก x bar 4.27 SD 0.51 เห็นไหมครับ แค่นี้เองวงเล็บใส่เข้าไป และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อพบว่าทำไมครับ ข้อที่นักเรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดคือข้อ 10 นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองโดยใช้บทเรียนสำเร็จรูปก็เติม x bar SD ลงไปเหมือนกันรองลงมามีความพึงพอใจทำไมครับ เท่ากัน 3 ข้อ ก็คือข้อ 1 x bar 4.40 ข้อ 13 x bar 4.40 ข้อ 20 นะครับ x bar 4.40 เห็นไหมครับ x bar ต้องมาคู่ SD เสมอ เพราะบางครั้งนั้น SD x bar เท่ากันแต่ SD จะไม่เท่ากันนะครับ SD หรือ standard deviation ไม่เท่ากัน เพราะการกระจายแตกต่างกัน การกระจายของข้อมูลแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้น x bar มาคู่ SD เสมอนะครับ ส่วนข้อที่มีความพึงพอใจน้อยที่สุดครับอยู่ในระดับมากคือข้อ 8 มีภาพประกอบที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ งานวิจัยลักษณะที่สำรวจความพึงพอใจสำรวจความคิดเห็นนะครับ ถามทัศนคติถามเจตคติมีประโยชน์ตรงไหนนำผลการใช้ประโยชน์ไปใช้ตรงไหน คือตรงข้อที่มันมีความคิดเห็นน้อย ความพึงพอใจน้อย เราทำไมครับ เอาไปพัฒนาปรับปรุงงานของเรา ซึ่งงานวิจัยลักษณะนี้ทางสังคมศาสตร์หรือทางการศึกษาเนี่ยมักจะมีผู้คนค่อนขอดประจำเลยว่าเอ้ยไม่ใช่ประโยชน์อย่างไร ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยพิจารณาครับว่าข้อไหนมันมีความคิดเห็นน้อย ความพึงพอใจน้อยนะครับ แล้วก็คนกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ให้ความเห็นมาเนี่ยเราเอาข้อความตรงนั้นนะครับ ไปพัฒนาปรับปรุงในตัวอย่างนี้คือทำไมครับ มีภาพประกอบที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องเนี่ยเขาพึงพอใจน้อยนะครับ เราในฐานะที่เป็นคุณครูเราก็ไปเพิ่มภาพประกอบนะครับ ให้สอดคล้องกับเนื้อหา เพิ่มเข้าไปในบทเรียนสำเร็จรูปให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจ มากขึ้น แล้วก็ทำไมครับ งานของเราก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยจะนำผลการวิจัยนั้นไปใช้ประโยชน์อย่างไร ไม่ว่างานวิจัยชิ้นไหนนั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับจุดมุ่งหมายที่ผู้วิจัยจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่เอาไปลงในตารางให้นักศึกษาได้เห็นนะครับ เพราะนั้นนี่คือตัวอย่างนะครับ เพราะนั้นในท้ายบทที่4นะครับมันก็จะมีเรื่อง1 2 3 4 4 ตอนนี้นะครับเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับนักศึกษาครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งงานนะครับ ส่งงานให้นักศึกษาลองฝึกทำนะครับ ฝึกทำว่า จะทำอย่างไรนะครับ ว่า จะวิเคราะห์ยังไง เพราะยังไงก็ต้องมีทำไมครับ ต้อง มีงานมาให้ อะไรฮะให้อาจารย์ได้ตรวจอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับนักศึกษาครับ สวัสดีครับ